เห็นไหม เนี่ยมันเริ่มส่งกลิ่นแล้วตอนนี้ ทำปฏิกิริยากันแล้วเห็นไหม เริ่มแตกตัวแล้ว เพื่อนๆมียากันยุงแบบนี้ ทาครั้งเดียว ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเนาะจะดีกว่าไหมถ้ามันสามารถทำตัวยากันยุงแบบนี้สามารถไล่ยุงได้เป็นอาทิตย์ นะ มามาเริ่มกันเลยนะครับเป็นวิธีการเขาเรียกว่านำตัวนี้มาต่อยอดเนาะ วิธีการก็เป็นการทำง่ายๆนะครับยากันยุงแบบนี้สำหรับใครที่อยู่สวนยางจะรู้ดีนะครับเป็นยากันยุงแบบซอฟเจล เนาะสามารถซื้อได้ตามเซเว่น ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็มีขายนะอันละซองละห้าบาทเอง นะครับมามาดูวิธีการทำกันใช้ตัวซอฟเจลยากันยุงของเรา ตัดเอาเฉพาะครีม แบบนี้เนาะ บีบใส่ไปเลย ใส่ไปเลย หรือตัดเอาทั้งหมดเลยก็ได้นะ แบบนี้เลย ใส่สองซองนี้อยู่ได้อยู่ได้เป็นเดือนนะเนี่ย เนี่ย ดีกว่าเราไปทาได้แค่วันเดียวนะครับ ทำแบบนี้อยู่ได้เป็นเดือน เดี๋ยวผมละลายตัวนี้ให้ดูก่อนดีกว่า ที่ใช้เป็นแบบโยนโยนใส่โยนใส่นะ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ น้ำส้มสายชู นะ น้ำส้มสายชูหรือใช้เป็น แอลกอฮอล์ก็ได้นะครับทางที่ดีใช้แอลกอฮอล์ใครไม่มีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์ล้างมือนะ แอลกอฮอล์ทาแผลก็ได้นะครับ เทไปเลยให้ท่วม ตัวนี้มันจะไป ละลาย และช่วยในการส่งกลิ่นเพิ่มขึ้นนะครับ เทไปเลยยิ่งเทเยอะยิ่งได้นาน เนาะ นี่ก็ทำการคนละลายก่อน นี่นะ อ่ะสำหรับใคร ที่อยู่บ้านใช่ไหม อยู่บ้านแล้วยุงเยอะและจุดยากันยุงไม่ได้ใครอยู่หอพักอย่างเงี้ย จุดยากันยุงไม่ได้ทำอย่างไรดีนำสูตรนี้มาเลย ทำการตัด ขวดอย่างนี้ อืมแบบนี้ ได้ภาชนะหนึ่งอันละ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน อีกอันนึง ถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่ตามกระท่อมตามหรือว่าเราอยู่ตรงเอ่อหลังห้องอย่างเงี้ย เราตั้งไม่ได้เนาะเราจะทำการห้อยแล้วก็ทำตันตัดนี้ แบบนี้ เนาะส่วนฝาข้างบน ฝาข้างบนตัวนี้เราก็ทำการเจาะ แล้วเพื่อนก็หาลวดก็ได้หาเชือกก็ได้มามัด แล้วก็ห้อยนะ เพื่อนดูระหว่างนี้ ตัวยากันยุงทำปฏิกิริยากันแล้วดู เพื่อนดู เห็นไหม เนี่ยมันเริ่มส่งกลิ่นแล้วตอนนี้ ทำปฏิกิริยากันแล้วเห็นไหม เริ่มแตกตัวแล้ว เห็นไหม อ่ะระหว่างนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ ตักใส่ไปเลย อยู่ได้นานเป็นเดือน นี่แบบนี้นะ หรือใครจะวางตั้งวางไว้เฉยก็ได้ ทำเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมากที่สวนนะ ที่สวนก็ทำอย่างนี้ เวลามาเข้าสวนนะครับ นำมาตั้งไว้ แต่ก่อนใช้เป็นการทาเนาะ มันอยู่ไม่ได้นานมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวนะครับพอเหงื่อออกใช่ไหมมันก็ละลายออกหมด แต่มาลองทำวิธีการนี้ดูโอ้โหสรุปว่าอยู่ได้เป็นเดือนเลย นานมากๆเนี่ย ทำครั้งเดียว อยู่ได้นานมากๆนะครับหรือใคร จะเป็นพวกนี้ผมก็จะใส่ไปด้วยนะเนี่ย ใส่ไปด้วยเลย นี่ ใส่ไปอย่างนี้เลย ก็จะได้การไล่ยุงนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะ ได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลองทำดูนะครับ ได้ผลดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการไล่ยุงเนาะสำหรับคุณเพื่อนที่ถามมาว่าอยากได้วิธีการไล่ยุงในรูปแบบต่างๆรูปแบบหลายๆรูปแบบหน่อยเผื่อบางคนบางท่านอาจจะไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็นำวิธีการนี้ไปลองใช้ดูนะครับ นี่ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับวิธีการไล่ยุงนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนๆสมาชิกเกษตรเรานะครับที่ มีปัญหาเรื่องยุงเนาะหรือว่าเพื่อนๆสมาชิกพ่อแม่แม่บ้านพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่อยู่บ้านเปล่าๆก็ ไม่อยากจะเปลืองในการจุดยากันยุงก็ทำวิธีการนี้เลย มันอยู่ได้เป็นเดือนนานมากๆนะครับ เอาแล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำ ดี ไอ วาย ทำเกษตรในรูปแบบต่างๆ ใครอยากรู้เรื่องอะไรเรื่องเกษตรไหม จะเป็นแนวประมาณนี้ แต่ช่วงนี้ฝนตกเยอะเหลือเกินนะครับถ่ายคลิปเกษตรไม่ได้เลย นะก็มานำเสนอวิธีการทำวิธีการไล่ยุงดีกว่า ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการรูปแบบการทำ สิ่งของโดยใช้เกิดประโยชน์มากที่สุดเนาะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ